จากการจัดอันดับดัชนีหนังสือเดินทาง Henley Passport Index ปี สองพันยี่สิบหก ดัชนีที่ใช้วัดความทรงอิทธิพลของพาสปอร์ต จากจำนวนประเทศและดินแดนที่ผู้ถือสามารถเดินทางเข้าได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าล่วงหน้า อันดับที่ สิบ สหรัฐอเมริกา กลับเข้าสู่ สิบ อันดับแรกอีกครั้ง โดยเข้าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปลายทาง หลังจากช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า หลุดอยู่ที่อันดับที่ สิบสอง ของโลก อันดับที่ เก้า ประเทศมาเลเซีย เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปลายทาง อันดับที่ แปด ประเทศแคนาดา ไอซ์แลนด์ และลิทัวเนีย เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปลายทาง อันดับที่ เจ็ด ออสเตรเลีย ลัตเวีย ลิกเตนสไตน์ และสหราชอาณาจักร เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ปลายทาง อันดับที่ หก โครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก เอสโตเนีย มอลตา นิวซีแลนด์ และโปแลนด์ เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ปลายทาง อันดับที่ ห้า ฮังการี โปรตุเกส สโลวาเกีย สโลวีเนีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ปลายทาง อันดับที่ สี่ ออสเตรีย เบลเยียม ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี กรีซ ไอร์แลนด์ อิตาลี เนเธอร์แลนด์ และนอร์เวย์ เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปลายทาง อันดับที่ สาม เดนมาร์ก ลักเซมเบิร์ก สเปน สวีเดน และสวิตเซอร์แลนด์ เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ปลายทาง อันดับที่ สอง ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ เข้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ปลายทาง อันดับที่ หนึ่ง สิงคโปร์ ครองอันดับหนึ่งติดต่อกันเป็นปีที่ สาม โดยสามารถเดินทางเข้าได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ปลายทาง ขณะที่ประเทศไทยขยับขึ้นมา หนึ่ง อันดับมาอยู่ที่อันดับที่ หกสิบ ของโลก สามารถเดินทางเข้าได้โดยไม่ต้องขอวีซ่า เจ็ดสิบเก้า ปลายทาง ดัชนีนี้สะท้อนว่าอิทธิพลของพาสปอร์ตไม่ได้วัดจากจำนวนประเทศที่เข้าได้เพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเสถียรภาพทางการเมือง ความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ทางการทูตของแต่ละประเทศ ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักรมีอันดับลดลงอย่างเห็นได้ชัด สะท้อนถึงความผันผวนทางการเมืองภายในประเทศ พาสปอร์ตทรงอิทธิพล คือตั๋วผ่านทางที่สะดวกที่สุดสำหรับการเดินทางข้ามพรมแดนในระยะสั้น เช่นการเดินทางเพื่อการท่องเที่ยว ซึ่งไม่ได้การันตีเสรีภาพในการย้ายถิ่นฐาน แต่แม้เป้าหมายหลักจะเป็นการเดินทางระยะสั้น แต่การถือพาสปอร์ตทรงอิทธิพลยังส่งผลดีในมิติอื่นอีกด้วยเพราะพาสปอร์ตจากประเทศที่มีเศรษฐกิจแข็งแรงและความเสี่ยงต่ำ มักได้รับความไว้วางใจจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองมากกว่า นอกจากนี้ยังส่งผลให้ผู้ที่ถือพาสปอร์ตเหล่านี้ มีโอกาสได้รับการอนุมัติวีซ่านักเรียนหรือวีซ่าทำงานได้รวดเร็วกว่าสัญชาติอื่น
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ